เอาละทุกคนอย่าไปสนใจอะไรด้านบนนั่นเลย เรามาเริ่มเกมนี้กันเลยดีกว่า Lucky Skyblock Horror ผมเราแอบเสียวจริงๆเลยว่าผมขุดจะบล็อกนี้ไปผมจะได้ระเบิดหรือเปล่า ถ้าผมได้ระเบิดนี่เกาะนี่ไม่หายไปทั้งเกาะเลยเหรอ โอเค ระเบิดโอ้โห Hero of the Village อีกแล้ว ฮีโร่มาช่วยเราเหรอ ไม่มีทางนะฮีโร่นะ Hero of the Village มาพร้อมกับระเบิดคู่ใจของเขาทำให้เกาะเกือบหายไป เพราะมันชัวร์ๆเฮ้ย อ๋อ slime เรียบร้อย bedrock หายไปแล้ว แต่ช่างเถอะอันนี้จริงก่อนอันนี้ผมก็เล่นไปก่อนนั่นนี้นะ คืออยากลองแบบเฉยๆบอกเลยว่าเป็นอะไรที่บัดซบมาก รอบก่อนก็ดูว่าแบบบัดซบไปนะ รอบนี้บัดซบยิ่งกว่าเปิด3กล่องแรกมาด้วยระเบิด แล้วแท้ทำให้เกาะทั้งเกาะหายไปเลยก่อนอันนี้กว่าจะเจอระเบิดนี่ต้องหลายสิบกล่องเลยนะไอ้นี่2กล่องแรกระเบิดมา2ลูกเลย โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมจริงเลยชีวิตกูเนี่ยจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมนะ Lucky Potion ดูสิ อะไรเนี่ย โอเคนะ อ๋อล่องหนต้องมาทำไมเนี่ย คุกกี้ต้องมาทำไมเนี่ย กระต่ายโอ้ ไม่มีประโยชน์สักอย่างเลยโอ้นี่สิถึงเรียกว่าประโยชน์ แต่ขอไม่ละ โอ้กระโดดสูงนะ โอ้กระโดดขั้น3เลยเหรอ โอ้ยประทัดติดกับแรงจริงเลย ตัวหานั่นอีกไหนๆก็ได้ไหนๆก็ได้ speed มาแล้วก็อย่างนั้นมันก็เพิ่มความเร็วตอนที่ผมอยู่บน slime block นั่นแล้วกันนะคุณต่อ โอ้ฟักทองไปแล้วอะไร Hey there you a problem กำลังใจฉันคือตัวปัญหาสินะ บล็อกอีกนิดหน่อยขยายดินแดน และ beacon แมวโอ้ไปหมดแมวโอ้โหแมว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 ไปเกือบหมด ตายกันหมด บล็อกทองเหรอและประโยชน์ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย กูว่ากูโดนกินแล้วอ่ะคุณต่อได้ไหม คุณต่อไม่ได้ไม่มีอะไร อ้าวบากี้บอกหาย Hero Potion โอ้ของดีนะนี่แก๊สไม่ตีผมเหรอ โอ้มหัศจรรย์ มหัศจรรย์กับผีโอ้โหโอ้มาดิยิงมาดิมาดิมาดิมาแข่ง dodgeball เหรอ ไม่มีทางโดนหรอกเออว่าวไปแล้วออกอยู่นี่ บัดซบจริงเลยรายการเรา โอ้โห ตีก็ไม่โดน แก๊สเนอะมันเอามาให้ทำไม ชีวิตก็ไม่เกินความหาความฝันขาหักเท่าไรก็ยังไม่ยอมอ้าวแก๊สไปแล้วเหรอ โอเค กูคือว่าข้างล่างน่าจะมีบล็อกรองไว้อยู่ lapis เพิ่มขนาดดินแดนคาได้ไหมอ้าวคาไม่ได้ โอเค มา washing อะไรกู ถ้าคิดจะ washing ผมก็ไปคุยกับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน แหมครั้งแรกเลยที่ Lucky Block เวนนี่บีบีประโยชน์สักทีไอ้นี่ก็ไปไกลสักทีเดี๋ยวจะออกจากที่นี่ยังไม่ได้เลยงั้นก็ระเบิดฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันได้ไหมขอ Lucky Potion ก่อน สมุด โอ้โหแต่ให้แต่ละอย่างไม่มีประโยชน์ นี่สิ ดูนี่นะดูเป็นตัวอย่างนะนี่แหละคือประโยชน์ ขอระเบิด แต่ละอย่างที่มันให้มาให้บอลให้ซัมบี้โกงนี่สุดยอดจริงเลยป้องกันเราได้ด้วย มันให้พิษมาเหรอ ใช้ แมวตก X เยี่ยมจริงโอ้ Ender Pearl Ender Pearl เหรอเดี๋ยวก่อนนะ Ender Pearl ออกไปได้ไหม ช่องแคบมาแล้วกันโอเคออกไปได้ละไอโมเอ็นวิวมา โอเคทีนี้ก็ติดไอ้บล็อกทองนี่โอ้เอ้ยแต่ขุดได้ฮะโอเคแต่ของที่ได้น่าจะดูไม่รู้เรื่องเพราะดูมันให้แต่ละอย่างนี่โอ้โหให้แต่ละอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้น นี่เป็นไม่กี่ครั้งที่ผมอยากได้บ้านสลามอย่างนี้มากมีประโยชน์สุดๆทิ้ง enchant ไปแล้วบล็อกคนนี้มาขอใส่โหมด creeper หน่อยมาขยายพื้นที่ดิให้แต่ละอย่างโอ้โหไม่มีแม้กระทั่งดินให้เหลือไม่มีแผ่นดินแทบจะยืนให้ยืนเพราะดูแต่ละอย่างที่มันให้มาระเบิดตั้งแต่2รอบแรกเยี่ยมจริงเลยเยี่ยมสุดๆไม่มีอะไรที่มันเยี่ยมยอดมากกว่านี้อีกแล้วสินะระเบิด2ลูกติดขุดต่อ Baby Fact Rebel เอ้ามานี่ดิ เรียบร้อยไปแล้วเอาละนะขอหัวหน่อยมับเรียบร้อย Fact Rebel กลายเป็นผีไปที่เรียบร้อยแล้วบูกะบูกะ โอ้ นี่เป็นเชี่ยเลยเนี่ย โอ้โอเคขอลองธนูหน่อยแล้วกันนะดูซิเป็นไงเฮ้อ Lucky Bow ไม่เห็นมีอะไรเลย อู้ยาอะไรเนี่ย มา กู ไอ้แท่น ครบหัวที่สวย แกพากหมาฉันไป ส่วนฉันจะพากอะไรแกไปไม่ได้เลยเพราะแกเป็นอมตะโกยทิ้งหมดไม่มีประโยชน์ โอเคต่อ โอ้ยหมูอย่างน้อยกูก็ไม่ได้ตายฟรีไม่ดิอย่างน้อยกูก็ไม่ได้ตายอย่างโดดเดี่ยวกูมีหมูไปด้วยแล้วจะเอาไงกับพื้นเนี่ย บัตรซบจริงแต่ว่าซอมบี้ก็น่าจะโลกตกตายหมดแล้วโอเค ปังโอเค กูต่อ โอ้ยอะไร Ghosty Horseman โอ้โห พื้นที่ยิ่งไม่อำนวยอยู่มันก็จะส่งสุดยอดม้าลอยได้กับโครงกระดูกคู่ใจของเขามาอีก โอ้โอเคอันนี้มาเป็นแพลตฟอร์มหน่อย รู้นะว่าเศร้า โอ้โหแต่ละอย่าง creeper ชักโอ้โห hero of the village กูฮีโร่กูโดนฟ้าผ่าทีเดียวกลายเป็น villain of the village ซะแล้วจะตายหาละดูแต่ละอย่างนี่มันให้มา ฉันรู้นะว่าเจ้าหมาว่าแกเศร้าแต่ฉันเศร้ากว่าที่ระเบิดสองลูกมาตั้งแต่ต้นโอเคเลือดพร้อมละต่อ โอ้โหเลือดพึ่งพอมันก็จะให้ไฟอีกแล้ว โอ้โหจะตายเพราะพุเรียบร้อยหมากูไปซะละ lucky potion ขยะ potion ครับอันนี้คือ unluck โอ้โหมันเอา unluck มาให้เราอันนึงและที่เหลือเป็น unlucky potion ดูดิ unlucky potion เป็นไง เอาเบา ปาทิ้งหมดอย่างนี้ที่อันสุดท้ายมันเป็น ระเบิด lucky potion luck -100 ให้แมงมุมติดพิษมาอีก เอาละ มีของที่ดีกว่านี้ โอ้ยสุดยอดฮีโร่ของหมู่บ้านมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้ hero sword ได้เวลาสำแดงฤทธิ์ได้เวลาสำแดงฤทธิ์ดาบแล้ว hero potion ขอเลยแล้วกัน ยังไงซะถ้าผมโดนระเบิดตายไปก็ตายอยู่ดีเดี๋ยวไม่ได้ใช้โอ้นี่สีของมีประโยชน์ขุดเลย ทีนี้ก็มีแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นละต่อ โอ้ Ender Pearl กับ Eye of Ender เหรอ เอามาทำไมเนี่ย สี เอ้ยของดีของดีกูเชื่อว่านี่จะเป็นของดีอย่างน้อยพื้นก็จะแข็งแรงขึ้นนิดนึงแล้วโอเคขุดต่อ ว้าวเค้กโอเคเอาวางไว้นี้ ใช่เอาวางไว้ตรงนี้ขุดออกได้ไหม ขุดออกปุ๊บพังทันทีเยี่ยมจริง จะฆ่าฉันให้ตายหรือไงไม่ข้ามีระบบว่ายน้ำนะเฮ้ยลืมเหรอ เอาละอันนี้ แม่เยี่ยมจริงเลยฮีโร่อยู่ที่บ้านผม3ตัว ขุดต่อ สีสัน Obsidian เอา obsidian ได้แค่นี้แหละที่เหลือก็โอเคขุดต่อ โอ้ shit โอ้ survival รอดด้วย โอ้โอเครอดรอดรอดแล้วรอดแล้ว ขุดต่อ เค้ก เค้ก ด้วย โอ้ยเราพูดเสียงแต่ละอย่าง อ่ะโอ้โหฮีโร่5คนอยู่ในหมู่บ้านผมเข้าจังหวะนี้ฮีโร่เต็มไปหมดเลยอ่ะบ้านผมนี่เต็มไปด้วยเหล่าฮีโร่ที่เคยปกป้องหมู่บ้านด้วยสินะนี่อ่ะ ขุดต่อโอ้โหแม่มดฮีโร่ช่วยจัดการหน่อยแล้วกันนะขุดต่ออะไร โอ้ ฮีโร่ไม่ทำงานเลยต้องให้สามัญชนธรรมดาจะเป็นคนจัดการสามัญชนตาแดง อะไรมีอะไร มามุงดูอะไรกัน obsidian เพิ่ม28ก้อนโอเคหลังจากที่มันพยายามทำลายกับผมทีนี้มันก็ให้ของที่ ยากที่จะถูกทำลายแล้วแล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีอีตัวที่จะบอกผมว่าแบบ watching you watching you โอเคครับรู้เรื่องครับรู้นะว่าดูอยู่ตลอดแต่ไม่ต้องพูดให้รู้มากกว่าเดิมก็ได้เอา obsidian ไปวางเล่นแล้วเนี่ย มีไฟแช็กให้ไหมขอหน่อยดิโอ้แมว obsidian อีกแล้ว อะไร เหล็กแล้วที่ขุดผมทิ้งไว้ไหนเนี่ยกำเปิดทิ้งที่ขุดอีกเก่งกาแล้วเกินพวกนี้ ไม่มีที่ขุดโอ้ นาน ขุดต่อแล้วกัน กูเพิ่งขุดอันนึงเสร็จมันก็จะส่งอีกอันนึงมาอีกแต่รอบนี้ผมเห็นที่ขุดเพชรแล้วเอามาดิโอเคที่ขุดเพชรมาละมา จะขุดรัวๆ Hero of the Sword Well there your problem โอเครู้เรื่อง โอ้กล่องกาชายักษ์อีกแล้ว รีบๆออกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวฮีโร่ตาย ฮีโร่ตายแมวตายเกาะนี้อุตส่าห์เริ่มมีชีวิตชีวามันกลับมามืดมนอีกครั้งทำอะไรต่อได้เนี่ย ภารกิจของผมคืออะไรปลามังกรเหรอก็ไม่ใช่แต่ว่าข้างล่างมีแพลตฟอร์มเลยโอเค โอ้ ขุดรัวขุดรัว โอ้ มาจากไหนเนี่ย ขุดรัวแล้วไม่สนละขุดรัวเอามาให้หมดเอามามีอะไรเอาส่งมาให้หมดเอามาฮีโร่มาอีกแล้วมีอะไรอ่ะส่งมาหมดส่งมาหมดอ่ะเอามาเอามาเอามา โอ้ยส่งอะไรไม่ส่งมันส่งตัวปัญหาระดับยักษ์มา ไอ้นี่เกลียดกันแล้วกันมันส่งยักษ์มายักษ์ตีได้ปะเอาตีอะไรด้วยเอาละภารกิจปราบยักษ์ให้แต่ละอย่าง โคตรลกตัวเลย สลามยักษ์ creeper ชา อุ้ยตัวอะไร <laughs> โอ้ยเนาะกับผีมันจึงออกมา แต่ผีตัวนี้น่าต่อยเหมือนกันส่งระเบิดไป กูให้มึงส่งระเบิดไม่ใช่เอ็นเมล ไก่เหรอไก่ก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้งกูต่อแล้วกัน โอ้ไก่ผี โอ้ไก่ ไก่ผีไก่ผี lucky squid ฟักทอง guardian of the galaxy ไปแล้วเบื้องสู่กาแล็กซี่ที่อยู่ใต้โลกแล้ว โอเคได้พื้นละ lucky sword ทดสอบดิ lucky cow เยี่ยม ไปหมดเขากู โอ้ hero helmet มาใส่เลย lucky potion กับ unlucky potion ขอเปิดด้วย lucky ก่อน โอ้หมาเขาขี่หน่อยดิ ขี่หน่อยขี่หน่อย ไม่ขี่ก็ลงไปอาลักกี้เป็นไง ซอมบี้ โอ้ไร้กาซะจริงต้องขึ้นไปอีก ว่ายน้ำเข้าไป สอดแทรก ลอบสังหารลอบสังหารลอบโอ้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 มี redstone torch อยู่ดีกว่าโอเค หมูอะไรอ่ะอ้าวผี โอ้ย skeleton หยุดยิงสักที บรรยากาศสุดน่าสดใสกับเพลงน้อยอันแบ่งเบาเมื่อกี้เจอผีแต่ผีทำอะไรเราไม่ได้สินะแม่ก็มันดวงดีนะ คนดวงดีนะก็ต้องมีแผนการรับมือไว้อยู่แล้ว กันไว้ก่อนเลยแล้วก็เตรียมโดนเผาซะไม่ดิฉันมีสิ่งนี้นี่หว่าเอามานี่เลย ไม่ต้องเผาหรอกระเบิดด้วยแหละ สายโยได้ละโอ้ โอ้ย ยังไม่ตายเหรอ โอเคมันตายละตกใจหมดนึกว่ายังไม่ตายแต่ว่ามันก็ยังไม่ตายจริงๆกันแหละ โอเคระบาไปหมดแล้ว โอ้ยอีกลงขังน้ำบ้านอีกแล้ว เอาละ ขุดต่อ มันส่งแม่มดมันส่งอัศวินแห่งวิมเลตมา โอ้ยน่อแรงจริงเลยอ้าผีหลอก โอ้อย่างน้อยหมวกก็ยังไม่ตกนะถ้ามันตายยากไปจริงๆเลยเนี่ยไอ้แม่มดเนี่ย กำ โอเควางแพลตฟอร์มเพิ่มเติมแล้ว ทีนี้มันยังอยู่อีกก็อ้อ Ghostbuster เรียบร้อย Ghostbuster ไปละทีนี้กล่องอยู่ไหนกล่องอะ ตลกตายอ้อได้ไง lucky block แต่กูจะเข้าไปเอายังไง ถ้าเข้าไปข้างในไม่ได้งั้นก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมและนี่คือบทสรุปของ Lucky Block Skyblock Horror ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนละไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย